ผมเองเป็นคนขยัน ผมเองเป็นคนขยัน ขายของทุกวันจนร่ำจนรวย แต่ก่อนขายน้ำเก๊กฮวย แต่ก่อนขายน้ำเก๊กฮวย ก็ยังบ่รวย ก็ยังบ่รุ่ง เปลี่ยนมาขายกุ้งขายปูขายปลา เมื่อปัญญาแม่เอ่ยมาจังหวัดเลยได้ขายแนวอื่น ขายมือแรกจนคนแตกวุ่นวุ่น วุ่นวุ่นโอ้ยวุ่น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 เที่ยวมาซื้ออยู่บ่เศร้าบ่แม่นผมเมาจังมาเว้ามาว่าย้อนผมขายยาโนสีแก้ว
โอ้ย สีแข้วนี่แม่นลำทำนองใดเดี๋ยวเนี่ย
ทำนองอุดรนี่แหละโชค
ได้ยินว่าไปขายของทั้งจังหวัดเลยอ้ายไปขายหยังขายผีตาคนบ่
ผีตะโขนพองที่ผ้าขายนะ
เอ้าขายหยังสั่น
มันยังว่ายาสีฟัน
โอ๊กขายยาสีฟัน จังหวัดเลยเพิ่นเว้าอีกภาษาหนึ่งเด้อ้ายเว้าคือเพิ่นเป็นบ่
นี่มันก็พอเว้าได้อยู่
เว้อเว้าคือแต่ละถ้าแม่นเว้าเป็นแล้วเฮาจะโฆษณาจังใดค่อยเพิ่นมาซื้อ
จังสิได้ขายดี
เออจังค่อยจะได้ขายดี
หวยมันสิยากหยังเขาก็บอกว่ายาสีฟันเขานี่ก็สีแล้วมันมีแหงปากเฮ็ดให้ปากสะอาดผู้ใดสีแล้วก็อยากสีอีกนะ
ไอ้ อันอ้ายว่าหยังก่อนเด้อ
เอาสีฟัน สีแล้วอยากสีอีก
โอ้สีฟัน
แม่น
เว้ยมันบ่ออกสีปานใดนี่ล่ะ
<laughs> สำเนียงเพิ่น
อ๋อสำเนียงเพิ่นจังซั่น อ้ายยังเด็กน้อยนี่สีได้บ่
โอ้ยเด็กน้อยกันสีได้คือกัน
เด็กน้อยก็สีได้
สีได้แต่ว่ามันต้องเบิ่งแป้งของมันเด้เบิ่งขนาดของมัน
เป็นจังได
เด็กน้อยต้องใช้แป้งน้อยไปใช้แป้งใหญ่นี่บ่ได้เด้
เป็นหยัง
เดี๋ยวมันสิปากซีกนะ
ปากหยังอ้าย
ปากเด็กน้อยหั่นล่ะ <laughs> สั่งไว้
โอ้ เอายังสว่าพ่อลูกพ่อเมียนี่เพิ่นสีได้บ่
พ่อลูกพ่อเมียนี่ก็สีได้แต่ว่าบ่สีประจำนะพวกนี้
เอาคือบ่สีประจำ
เว้านำเวียกนำงาน
โอ้คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ลางเทื่อก็มาแต่ให้แต่หน้ามันเมื่อยมันก็มาฮอดเหือนก็นอนหลับเลย
ตอนเช้าเหรออ้าย
ลางมื้อก็คันบ่ค้านก็ตื่นขึ้นมาก็สีซะก่อนจังออกไปเฮ็ดงาน
อ้ายเฮ้ยเนาะฟังมึงมันบ่คือสีหยังน่ะเนี่ย
สีฟันไม่อุ้ย ไม่ว่าจะเป็นใครๆไม่ว่าจะเป็นใครๆรักษาเอาไว้เรื่องเหงือกเรื่องฟันหนุ่มสาวนั้นยิ่งขยันหนุ่มสาวนั้นยิ่งขยันพากันสีฟันแต่เช้าจนค่ำเสียงจมมุมมอมว่าสีแล้วมีแหงเสียงจมมุมมอมว่าสีแล้วมีแหง
มันมีแฮงปานนั้นพู้นติสีฟันซื่อๆ
หอยบ่มีแห้งเขาสิพากันสีบ่
สีหยังอ้าย
สีฟัน
โอ้ยเนาะ
หอย
อันผู้บ่าวผู้สาวก็สีได้เนี่ย
ผู้บ่าวผู้สาวนี่นะซุมมันสีดูนั่นน่ะ
ฮะ
สีฟันนี่มันสีดูคือหยังในตัวผู้บ่าวผู้สาวนั่นนะ
เว้ยเนาะฟังยามใดล่ะเป็นเพี้ยนๆผู้บ่าวผู้สาวก็สีได้
สีได้ พวกนี้สีบ่เลือกมองรถ
เฮ้ยคือว่าจั่งซั้น
หวยบ่ว่าแต่ในวัดในวามันเข้าห้องน้ำไปมันก็สีรถนี่พวกนี้
เอ้า อ้ายมันบ่บาปติ
หวยสิบ้าเป็นหยังเนาะสีฟันเนาะพวกแดนเซอร์จังสิ
เออ
ลงรถไปมันก็ชวนกันไปสีรถในห้องน้ำ
โอ้ยอ้าย
ฮะ
ไปเฮ็ดหยังในห้องน้ำ
ไปสีฟัน
โอ้ยเนาะ
อาบน้ำสีฟันเลยนะ
เออก็ว่าซั่นแนวเว้ยว่า
ผู้บ่าวผู้สาวนี่พวกวัยรุ่นนี่มันสีดูยันเขาเหม็นปากกันนะ
อ๋อเอาจั่งแม่มารล่ะสีได้บ่อ้าย
แม่ม่านก็สีได้ได้โชคแต่ว่ามันสิมายืนสีคือเฮานี่มันสีบ่ได้
เฮ็ดจั่งใดซั้น
ท้องมันใหญ่เด้
ท้องมันใหญ่
<laughs> ท้องมันใหญ่ยันมันท้องมันนี่สิไปต่ำอ่างล้างหน้าหานะ
<laughs> แล้วเฮ็ดจั่งใดอ้าย
แม่ม่านนี่ต้องมีวิธีการสีตัว
โอ้มีวิธีพร้อม
แม่น
เฮ็ดจั่งใด
กล่องก้นสีได้แม่ม่านนั่นนะ
เอออ้ายอันแม่นเฮ็ดกองก้นเฮ็ดหยังอ้าย
ฮะ กล่องก้นสีฝัน
อ๋อกองก้นสีฟัน
คอยก้มลงระมัดระวังท้องหนนะ
ผมบ่ได้ว่ามันเป็นสีฟันซั้นเดะเดี๋ยวนี้
สีฝันห่วยก็ยังว่าใครอย่าสีฝันเนาะ
แม่มารก็สีได้เอาผู้เฒ่าผู้แก่ได้สีได้บ่
ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็สีเป็นบางมือคือกัน
โอ้สีอยู่แต่ว่าบ่ได้สีซุมื้อ
ก็แล้วตั้งแต่มือเพิ่นสิคิดอยากสีหรอก
เออ
ผู้ลางคนก็สีประจำมันแหละแต่ว่าแป้งนี่เพิ่นบ่เปลี่ยนจักเทื่อ
มันเป็นจั่งใด
แป้งนี่สีอยู่หั่นนะตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวสีอยู่หั่นนะสีไปสีมาจนหัวมันโปโลกปกพุ่นน่ะ
เอออ้ายหัวหยัง
อีหยัง หัวแป้งแป้งสีฟันน่ะนะ
เอออ้ายไก่ล่ะสีได้บ่
ไก่วันพองที่มีแขวมาซอยนี่ไปหนี